สวัสดีปีใหม่ค่ะ ชาวลัคนาพิจิกและชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกก็คือผู้ที่นำวันเวลาเกิดไปผูกดวงหาลัคนาแล้วผลออกมาคือลัคนาพิจิก ส่วนชาวราศีพิจิกก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 15 ธันวาคม ทั้งสองกรณีนี้ดูคลิปของลัคนาและราศีพิจิกคลิปนี้ได้เลยค่ะในเดือนมกราคม 2564 ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่าช่วงพยากรณ์ดาว แล้วก็ขอสวัสดีปีใหม่ 2564 กับคุณผู้ฟังที่รักของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จ ทุกๆเรื่องในชีวิตไม่ว่าจะหน้าที่การงานโชคลาภความรักนะคะ ประสบความสำเร็จทุกๆอย่างเลย เฮงเฮงปังปังดีตลอดปีตลอดไปเลย ในเดือนมกราคมนี้นะคะ ดาวพระเกตุเนี่ยเข้าไปอยู่ในลัคนาของชาวพิจิกระยะนี้คุณก็มักจะชอบแต่งเนื้อแต่งตัวเฟี้ยวฟ้าวทำสมัยวิ่งว่างอะไรเนี่ย แต่ในทางตรงกันข้ามนะคะ เฟี้ยวก็จริงแต่ชอบเข้าวัดทำบุญ ชอบของเก่า ชอบที่จะช่วยเหลือคน ชอบสนทนากับคนทั่วไปทั้งต่างชาติต่างภาษาทั้งเรื่องการฟังพยากรณ์ทั้งเรื่องลึกลับศาสตร์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยชอบ เพราะเนี่ยเป็นลักษณะอุปนิสัยของดาวพระเกตุที่เข้าไปอยู่ในเรือนลัคนาของคุณนั่นเองทีนี้ส่วนดาวเจ้าเรือนตัวเองนั้นก็เข้มแข็งดีค่ะ เพราะว่าเป็นเกษตราธิบดี แม้ว่าดาวพระอังคารเนี่ยจะอยู่ในเรือนอริ แล้วอริเป็นเกษตราธิบดีก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ แล้วก็การที่เป็นเกษตรแฝงเรือน ก็ทำให้ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นซะด้วย มีศัตรูช่วงนี้ก็จะแพ้ภัยตัวเองด้วยนะศัตรูของคุณ คุณจะก้าวผ่าน และเดี๋ยวมาอธิบายยาวๆว่ามันจะก้าวผ่านอย่างไรในเมื่อดาวตัวเองนั้นไปอยู่ในภพอริ แถมยังเป็นเกษตราธิบดีอีก ในเรื่องของความเปลี่ยนแปลงนั้น คนพิจิกนั้นมีแน่นอน เพราะว่าดาวพฤหัสกับดาวเสาร์นั้นจับคู่และกลุ่มกันอยู่ในลัคนาราศีมังกรมาระยะหนึ่งแล้วเรื่องบ้านช่องที่ดินทรัพย์สินมีสิทธิ์ที่จะวุ่นวายอยู่กับเรื่องนี้ แบบว่า จะซื้อเพิ่มจะขายไป หรือจะมีปัญหาอยู่ในขั้นตอนการเจรจา เพราะทุกดาวชุมนุมสามัคคีกันอยู่ในเรือนสหัชชะ เรื่องพูดจาพบปะมันจะถี่มากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องนี้เนาะ แต่แอดมินก็มองแล้วว่ามันก็ไม่ได้น่ากังวลอะไรแนวโน้มก็ไปในทางที่จบสวย ใครกู้เงินซื้อรถซื้อบ้านระยะนี้มันจะผ่านขั้นตอนในการติดต่อสื่อสารไป ก็เอาเป็นว่าตามเรื่องหน่อยอย่าท้อถอยแล้วก็จะประสบความสำเร็จนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นคุณเป็นราศีที่ 8 ของจักรราศีหรือที่เรียกกันว่าเป็นราศีมรณะของโลกดังนั้นไม่มีอะไรเกี่ยวกับเรื่องมรณะมาทำร้ายคุณได้ไอ้ประเภทตายไม่ตายนี่ปิดไปเลยเพราะว่าคนลัคนาราศีพิจิกนั้นดวงค่อนข้างแข็งเรื่องราหูจะกุมรักเลงรักคุณพิจิกก็มักจะได้รับการยกเว้นและเอาจริงๆราหูก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรเพราะว่าการมีดาวราหูกุมรักหรือเลงรักจะทำให้คุณ เป็นคนที่ทันคนจะทำให้คุณเป็นนักเลงพูดจริงทำจริงในเรื่องในแง่ที่ดีของดาวราหูนะแม้กระทั่งตำรวจหรือทหารที่มีดาวราหูเด่นเนี่ยพวกนี้จะเป็นพวกกองปราบนะจะเป็นพวกไปปราบปรามผู้ร้ายปราบปรามผู้มีอิทธิพลเพราะอะไรเพราะว่า ถ้าเขาไม่เป็นผู้มีอิทธิพลเองเขาจะเป็นผู้ปราบอิทธิพลสำหรับพวกที่มีดาวราหูเด่นนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปกังวลหรอกราหูเล็งรักก็ปล่อยให้เขาเล็งรักไปเราทำอะไรได้บ้างอะเราก็ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทำบุญทำทานทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำได้ทำให้จิตใจของเราสุขุมเยือกเย็นเป็นระเบียบแล้วดาวอังคารดาวประจำตัวเนี่ยเดินค่อนข้างดีไม่มีพักไม่มีถอยแน่นอนว่าจิตใจของชาวลัคนาราศีพิจิกในเดือนมกราคมนี้เป็นแบบที่แอดมินบอกแน่นอน แถมในเดือนนี้มีแนวโน้มว่าหน้าที่การงานจะดีขึ้นได้เป็นนายตัวเองได้ประสบความสำเร็จทางด้านงานที่คุณคิดจะทำทีนี้ดาวอริที่เป็นเกษตราธิบดีที่แอดมินบอกตอนต้นคลิปจำได้ไหมว่าทำไมแอดมินบอกมันดีล่ะในเมื่ออริเป็นอริอริเป็นเกษตราธิบดีก็อริมันฆ่าอริไงไม่มีอริที่ไหนจะมาทำร้ายคุณได้คุณจะเอาชนะอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงไปได้ดาวที่มันเดินลักษณะอย่างเงี้ยมันบ่งบอกลักษณะนิสัยคุณในระยะนี้เลยนะว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นชาวพิจิกจะตั้งสติและตั้งรับอย่างดีคุณจะไม่ย่อท้อคุณจะไม่ท้อถอยต่ออุปสรรคอะไรทั้งนั้นที่เกิดขึ้นในระยะนี้คุณจะเป็นนักดิ้นรนนักแสวงหาและคุณจะเข้มแข็งและแก้ปัญหาเก่งด้วยเพราะฉะนั้นใช้ดาวตรงนี้ให้คุ้มค่านะคะชาวลัคนาพิจิกมีปัญหาอะไรเข้ามามีอุปสรรคอะไรเข้ามาตั้งสติก่อนใช้พลังที่ดาวอังคารส่งให้เปิดทางให้สติปัญญาและอารมณ์ของคุณสว่างสดใสจัดการมันด้วยการตั้งรับตั้งสติจัดการทุกๆอย่างด้วยความระมัดระวังรอบคอบแล้วคุณก็จะผ่านไปได้จัดการมันแบบตาต่อตาฟันต่อฟันตามลักษณะของดาวพระอังคารเลยคุณผ่านไปได้อย่างแน่นอนเรื่องหน้าที่การงานการเงินด้วยนะคะเอาจริงๆตั้งแต่เดือนธันวาคมที่ผ่านมามีแนวโน้มแล้วว่าเงินทองกำลังเข้ามา ดาวไปกุมร่วมกับดาวคู่ครองหุ้นส่วนมีแนวโน้มว่าไม่ว่าจะไปร่วมงานทำงานกับใครเนี่ยคุณจะได้หุ้นส่วนดีหรือเป็นไปได้ว่าได้ทำงานร่วมกันกับคู่ครองและทั้งหลายทั้งปวงนั้นส่งเสริมให้คุณได้เงินได้ทองเป็นกอบเป็นกำดังนั้นเรื่องการเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานจึงไม่ได้เป็นเรื่องที่น่าวิตกกังวลอะไรของชาวลัคนาราศี พิจิกเลย พอหลังวันที่ 14 มกราไปแล้วดาวหน้าที่การงานไปตกอยู่ในเรือนสหัชชะ ซึ่งมีดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือน แล้วดาวเสาร์ก็เป็นเกษตราธิบดีอีก ดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนการงานอีก เขากลุ่มร่วมกัน ดาวพุธเข้าไปอีก ดาวพุธเป็นเจ้าเรือนอะไร ดาวพุธเป็นเจ้าเรือนลาภะ รออยู่แอดมินตบเข่าตรงหน้าคอมตอนนี้เลยว่า ไม่รวยตอนนี้พิจิกจะไปรวยตอนไหน ราหูเหรอถึงบอกไงช่างมัน ปฏิบัติบูชาภาวนาบูชา อันนี้มีผลต่อจิตใจ ที่มันสับสนวุ่นวายเพราะราหูส่งกระแสมาถึงใจเราได้ แต่ไม่ได้มีผลกับเงินของคุณนี่อย่าไปเครียด ถ้ามีเงินเข้าความสุขก็มา อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด อุปสรรคมีไหมมีปัญหามีไหมมีแก้ปัญหาได้ไหมได้ก้าวข้ามอุปสรรคไป เงินเข้ารัวๆความวุ่นวายเหรอโหเยอะแยะ มันมีแน่ๆดาวมันชุมนุมสามัคคีกันอยู่ตรงนี้บอกเลย ดาวกุมอยู่เพียบ ดังนั้นเตรียมกุมหัวได้เลยปวดหัวแต่เงินมาไหมมาใจมาไหมมาฟูไหมล่ะบอกว่าเงินมาฟูแน่นอน ทีนี้เรื่องติดต่อสื่อสารมันก็จะยุ่งมากช่วงระยะปลายเดือนที่ดาวมันเข้าไปกุมร่วมกันอยู่ในภพสหัชชะเห็นไหมคะ ตั้งแต่เลข7เลข1เลข5เลข4เลข6ไปกุมร่วมกันน่ะเสาร์พฤหัสอาทิตย์พุธศุกร์มันกุมร่วมกันมัดกันยุ่งเหยิงแยกพวกตีกันดังนั้นระยะนี้คำพูดคำจาระมัดระวังให้ดีอยู่นิ่งๆสงบสงบสวยสวยดาวพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะด้วยนั้นเขาถอยหลังด้วยนะคะตั้งแต่วันที่23มกราไปแอดมินบอกยาวไปเลยว่ามันจะอยู่ถึง11กุมภาพันธ์เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องระมัดระวังคือเรื่องของคำพูดคำจาเรื่องของสัญญาอย่าไปปากเปล่ากับใครอย่าไปรับปากถ้าทำไม่ได้ระมัดระวังมันจะวุ่นวายมันจะเหนื่อยมันจะหนัก มันจะเกี่ยวกับเรื่องของอุปกรณ์การสื่อสารโทรศัพท์คอมพิวเตอร์ทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวหมดระมัดระวังหมดแต่เมื่อข้ามผ่านขั้นตอนพวกนี้ไปได้พ้นไปแล้วมีแต่เรื่องดีเท่านั้น ที่ชาวพิจิกจะได้เปิดรับขึ้นมา ชาวพิจิกนั้นคุณยังมีโชคอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของเพื่อนที่ค่อนข้างพึ่งพาได้ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไรเพื่อนคุณจะเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างให้หรือแม้แต่ชาวพิจิกบางคนที่ผ่านมาตกงานเปลี่ยนงานได้ตำแหน่งงานไม่ดีคุณจะได้เพื่อนฝูงนี่แหละค่ะประคับประคองช่วยเหลือกันไปคุณจะมีผู้ใหญ่ประคับประคองช่วยเหลือกันไปดาวสหัชชะอยู่ตรงนี้นะช่วงระยะเวลาต่อจากนี้ไปปีกว่านะชาวพิจิกจะเดินทางบ่อยมากๆการเดินทางระยะสั้นๆนะมันไม่ไกลมากสหัชชะไงเฮฮาพบปะปาร์ตี้ meeting อะไรเงี้ยแต่มันมีเยอะไง มันมีเยอะมันมีโอกาสที่จะต้องไปประชุมไปสัมมนาไปฝึกอบรมในต่างจังหวัดด้วยเหตุที่ดาวสหัชชะ นั้นเป็นตำแหน่งที่ มั่นคงเข้มแข็งแข็งแรง ดาวสหัชชะก็คือดาวพระเสาร์ไง ดาวพระเสาร์เป็นเกษตราธิบดีก็คิดดูสิว่าเรื่องติดต่อเจรจาสื่อสารมันจะมีเยอะกว่าปีที่ผ่านๆมาแค่ไหน และทั้งหลายทั้งปวงนั่นแหละมันจะดึงเงินเข้ามานับแต่จากนี้ไป2ปี จะเดินทางอยู่อย่างเงี้ยแล้วถึงจะได้ตังค์ มีตังค์ก็มีกำลังที่จะเดินทาง อุ๊ยเหมือนฝนตกแต่ไม่เป็นไรเราอ่านต่อได้ เราอ่านดาวต่อได้ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยสถิตอยู่ในเรือนดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินด้วย พอไปกุมร่วมกับดาวที่ติดต่อสื่อสารอย่างดาวสหัชชะ แอดมินถึงบอกว่าเงินทองมันมาด้วยกันได้เลย เพราะสิ่งนี้ทำให้เงินเข้ามาแบบไหลมาเทมา ก็ เดี๋ยวพอดาวเดินเต็มแรงส่งกระแสถึงดาวพื้นดวงเต็มที่ เจ้าชะตาจะรู้จักคำว่ามือขึ้นหยิบจับอะไรเงินทองเข้าคู่ครองคนรักในช่วงเดือนมกราคมนี้ค่อนข้างดีค่ะ เอาอกเอาใจดีตัวเขาอยู่กับเจ้าชะตาเลย ตั้งแต่ต้นเดือนเป็นต้นมากลางเดือนก็ยังนำพาเรื่องเงินทองหน้าที่การงานหรือทำงานร่วมกันพูดคุยอยู่ด้วยกัน พอปลายเดือนก็มักจะออกเดินทางท่องเที่ยวหรือวางแผนไปไหนด้วยกัน ถ้าได้ยินเสียงรัวๆเนี่ยลูกหมาน้อยมันมากระทืบเท้าอยู่ข้างๆแอดมินนะคะ ก็ฟังไปเนาะนึกว่าเป็นเสียงประกอบก็แล้วกัน ก็คือเอาแต่ใจตัวเองมากระทืบเท้าต้องการให้สนใจ เพราะตั้งแต่เช้าถึงเย็นเนี่ยแอดมินยังไม่ได้ลุกจากโต๊ะทำงานเลย ในเดือนมกราคมนี้นะคะสำหรับชาวพิจิกซึ่งเป็นคนโสดนั้น มีโอกาสพบเจอคนที่คล้ายกับตัวเองอย่างสูง คือคล้ายกันมากจนไปชอบเขาอะแล้วก็ฐานะค่อนข้างดีนะหน้าตาดีแต่ว่าออกแนวเจ้าชู้หน่อยเข้ามาทำความรู้จักก็ลองเปิดโอกาสพูดคุยกันดูเผื่อจะแมทกันได้สำหรับสุขภาพนั้นโดยรวมแล้วไม่มีดาวใดอยู่ในภพเสียเลยยกเว้นดาวพระอังคาร สิ่งที่แอดมินจะเตือนก็คือให้ระมัดระวังให้ดีเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุเพราะว่ามันจะมีเรื่องของการเดินทางที่บ่อยขึ้นไงดังนั้นระมัดระวังอย่าประมาทอย่าขาดสติไม่ว่าจะอยู่ที่บ้านนอกบ้านในรถนอกรถเดินข้ามสะพานเดินขึ้นบันไดระวังให้มากเนาะหรืออีกเรื่องคือเรื่องที่เจ็บป่วยเรื้อรังมันจะกลับมาบางคนเจ็บสะโพกบางคนเจ็บข้อเท้าบางคนเจ็บข้อมือมันอาจจะถึงเวลาที่ต้องเข้าผ่าตัดรักษาอันนี้เป็นไปได้นะคะดังนั้นดูแลตัวเองให้ดีนะคะลัคนาราศีพิจิกเป็นกำลังใจให้แล้วถ้าอยากสนับสนุนแอดมินให้แอดมินทำช่องวันนี้มีเรื่องเล่าพยากรณ์ต่อไปเรื่อยๆสนับสนุนแอดมินด้วยการแชร์คลิปนี้เผยแพร่ออกไปเป็นกำลังใจให้แอดมินนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ